โอเค สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาพูดถึงเรื่องตัว Complex power นะ หรือว่าตัว S นั่นเอง แล้วผมจะ derive ที่มาที่ไปของมันให้ฟังนะครับ ก็จากครั้งที่แล้วนะเราพูดถึงเรื่องของตัว instantaneous power แล้วก็ average power นะ รวมทั้งจริงๆ รวมทั้งตัวที่เป็น S เนาะที่เป็น apparent power ด้วยนะครับ ก็คือเราเริ่มจาก derive มาจากตัว time varying ของตัวโวลต์กับกระแสเนาะแล้วก็มาคูณกันมันก็จะได้เป็น instantaneous power นะซึ่งเท่ากับ 2 พจน์หลักๆ ก็คือพจน์ที่เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ที่เราถ้าเรา integrate แล้วมันจะได้ศูนย์ก็คือพจน์นี้เนาะ integrate แล้วก็จะได้ศูนย์ออกมาครับขณะอีกพจน์หนึ่งนะครับ ถ้าเรา integrate มันแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ค่าเฉลี่ยออกมานะครับ โดยการหาค่าเฉลี่ย power เฉลี่ยก็เท่ากับ 1 หารด้วยค่า integrate ออกมา ซึ่งไอที่เป็นฟังก์ชัน sinusoidal เนี่ยมัน integrate ออกมา มันก็จะได้ศูนย์อยู่แล้วเนาะ power average พจน์เนี่ยจะได้ศูนย์แต่เพราะนั้นเราก็จะเหลือพจน์นี้ออกมา ซึ่งมันมีค่าเป็นเหมือนกับ DC ออกมาค่าหนึ่งเนาะเราจะเรียก power ถึงว่าเป็น power average เนาะจริงๆเราเรียนแล้วตัวนี้มันก็จะเป็นเรื่องของตัว real power เนาะนะครับก็คือ power ที่มัน absorb ที่ความต้านทานที่ R อย่างเดียว หรือว่ามัน dissipate ที่ R อย่างเดียว ซึ่งมันจะเท่ากับ Vm นะครับ ค่าตัวนี้ Im แล้วก็หาร 2 คูณกับ cos ของมุมระหว่าง V นะครับกับมุมของ I นะครับ อย่าลืมว่ารูปฟอร์มนี้เราเป็นบวกเนาะแล้วก็เป็น cos ด้วยนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเปลี่ยนจากค่าที่มันเป็น peak เนาะนะครับ ตัว Vm Im ก็คือค่าตรงนี้นะครับ Im เนาะ Vm Im ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราใช้ฟังก์ชันของอะไรนะเราจะเปลี่ยนค่าตัวนี้ให้เป็นค่า average เพื่อให้เปรียบเทียบกับเป็น DC ไม่ใช่ average เป็นค่าของตัว effective เนาะหรือเราเรียกว่าวิธีการคือหาค่า RMS ของมันนะครับ เพราะว่าค่า average ของ sin cos มันได้ศูนย์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะหาค่า effective ของมันเนาะวิธีการก็คือหา root mean square ของมันนั่นเองนะครับคือ RMS เนี่ยก็ย่อมาจาก root mean square นั่นเองนะครับ root mean ของ square อย่างเช่นถ้าเป็นจากค่าของ V max ก็ได้ครับ root mean square ตรงนี้ออกมา ซึ่งมันในกรณีนี้เกิดจาก sinusoidal อย่างเดียวนะครับ ก็จะเท่ากับค่าสูงสุดหารด้วย root 2ค่าสูงสุดหารด้วย root 2นั่นเองนะครับ เพราะเราจะเอาพจน์ตรงนี้นะครับ เข้าไปแทนนะครับเข้าไปแทนเข้าไปนะครับแทนเข้าไปนะครับก็จะได้เป็นค่า RMS ออกมาเขาก็จะได้เป็น power average หรือว่าบางทีอาจจะเขียน P เฉยก็ได้นะครับ เป็น real power ก็จะมีค่าเท่ากับ VRMS เท่ากับคูณกับ IRMS แล้ว cos มุมเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะนิยาม power ขึ้นมาตัวใหม่ เราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็น apparent power เนาะจริงๆ หน่วย power มันคือหน่วยมันคือเป็นวัตต์อยู่แล้วนะครับ หน่วยก็คือเป็นวัตต์อยู่แล้ว เพราะนั้นจริงๆตัว S ก็หน่วยถ้ารู้จักไง S ก็หน่วยเป็นวัตต์เพราะ cos มันเป็นแค่ scaling เนาะค่า0ถึง1มันไม่ได้มีหน่วยอะไร แต่ว่าเพื่อความที่จะ ไม่ให้สับสนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะนิยาม S ว่าเป็นหน่วยเป็น VA ก็คือโวลต์แอมป์นั่นเองเนาะตัวนี้คือโวลต์แอมป์นะครับ แยกออกมา ซึ่งคำว่า apparent ก็คือมันจะเปรียบเหมือนกับตัว DC power อย่างเช่น power ของ DC เนี่ยก็จะเท่ากับโวลต์คูณกับ I เลยเนาะก็คือ apparent ก็คือชัดเจนนะครับ อีก part หนึ่งนะครับ อีกพจน์หนึ่งตัวนี้เราจะเรียกว่า power factor เนาะก็คือตัว scaling ของ power นั่นเองนะครับ มันก็จะมีค่าอยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 เพราะว่า cos มีค่าเท่านั้นอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเราหาเขียนเป็นสมการก็คือเอาย้ายข้างเข้าไป ตรงนี้เป็น S ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเอา S ย้ายมาตรงนี้ก็คือ P หารด้วย S เนาะ หรือ P หารด้วยค่า VRMS IRMS นะครับ เนาะ เราจะเรียกตัวนี้ว่า power factor เนาะ ไอ้มุมตัวนี้เราเรียกว่า power factor angle นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาว่าไอ้ตัว power factor angle เนี่ยเรามันหาได้จากก็คือมุมระหว่าง I กับ V หรือจริงๆแล้วสามารถหาได้จากมุมระหว่างของ impedance นะครับ ก็คือจริงๆมันเป็นอัตราส่วนของ V กับ I อยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นค่า power factor เนี่ยหรือว่ามุมของมันเนี่ยเราสามารถหาได้จาก 2 แบบก็คือมุมระหว่าง V นะครับกับ I โดยตรง หรือ เราก็หามุมของ Z ก็ได้นะครับเนาะตัวนี้นะครับทีนี้หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้เรามี power อยู่ 2 ตัวหลักๆแล้วก็คือเป็น average power กับ apparent power หรือเราจะเขียนว่าเป็น average power เท่ากับ apparent power คูณกับ power factor นั่นเอง นะครับ ทีนี้เขาก็พยายามที่จะ form power พวกนี้นะครับให้อยู่ในรูปเดียวกันให้ได้นะครับ ให้อยู่ในรูปของสมการหรือตัวแปรเดียวกันนะครับ มันก็เลยเกิดเป็นตัวที่เราเรียกว่าเป็น complex power นะครับ ผมก็จะ derive ที่มาที่ไปของมันนะครับ ก็คือเริ่มต้นก็เหมือนเดิมก็คือ มาจากตัว time varying ของโวลต์กับของกระแส เราก็สามารถเขียนเป็น power ได้ในรูปของ VRMS IRMS cos มุมที่แตกต่างกัน โดยเอา V เป็น reference นะครับ โอเค หลังจากจุดนี้นะครับ ถ้าเราเขียนรูปนี้ให้อยู่ในรูปของ phasor นะครับ เราก็จะได้ VM นะครับ จากตรงข้างบน ก็จะได้มี VM มุม theta V I ก็เป็น IM theta I นะครับ แล้วเราจะพยายามจะฟอร์มรูปของ phasor ให้อยู่ในรูปของ power เหมือนกันนะครับ โดยใช้ตัว Euler formula นะครับ ซึ่ง Euler บอกว่า e ยกกำลัง j x หรือว่า j omega เท่ากับ cos theta บวก real j sin theta ซึ่งจากตรงนี้เราจะพบว่าเห็นไหมครับ ตัว power เนี่ยมันอยู่ในรูปของ cos เห็นไหมแสดงว่า ตัว power จริงๆ มันก็คือ ถ้าเราหา real ของ e ยกกำลัง j omega เนี่ย มันก็จะเท่ากับ cos omega เนาะ ถ้าเราหา imagine ของ e ยกกำลัง j omega นะครับ ก็จะได้เท่ากับ sin omega เห็นไหมครับ อันนี้คือจำนวน real นี่ imagine เพราะฉะนั้นไอ้ power เนี่ยก็อยู่ในรูปของ real นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนอยู่ในรูปของ ตัว Euler identity หรือว่าแทนตัว cos sin นี้อยู่ในรูปของ exponential ได้นะครับ แต่เราจะใส่ตรงนี้เข้าไปก็คือเป็น real part เข้าไปนะครับ นะ บางตำราก็จะเขียนเป็น RE ก็ได้นะมีค่าเท่ากันก็คือ real part นั่นเองนะครับ ก็คือ I V อันนี้คูณตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นแทนด้วยอะไรครับ ก็คือแทนด้วย cos ของมุมเซตา V ลบเซตา I นั่นเองนะครับนะ เราก็กระจายคูณเข้าไปก็ได้ครับ กระจายคูณเข้าไปนะครับ ก็คือเอา V RMS คูณเข้าไป แล้วก็แยกตัวนี้นะ e ยกกำลังลบก็e ยกกำลังที่มันลบกันอยู่ เราก็สามารถที่จะคูณออกมาได้แยกออกมาได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รูปฟอร์มตัวนี้ออกมาแยกออกเป็นประมาณ2อันเนาะซึ่งตัวนี้เราก็จะฟอร์มกลับไปเป็นอะไรครับ ฟอร์มกลับไปเป็น phasor ได้เหมือนเดิมเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราแสดงรูป phasor ก็คือรูปนี้ก็จะกลายเป็น VRMS นะครับเป็น phasor ของ VRMS ก็คือ V ตามด้วยมุมนะครับ ในมองในการถ้าเราแทนด้วย I เนี่ยนะครับก็ IRMS ก็จะมีค่าเท่ากับ I แล้วก็ตามด้วยมุม แต่ว่าบังเอิญ I ตัวนี้มันมีค่าเป็นลบเนาะเราจึงนิยามตัวใหม่ขึ้นมาว่าตัวนี้เป็น I ที่มันเกิดการ conjugate นะครับเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นจะมีตัว star ที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ฟอร์มกลับนะครับ เพราะรูปนี้มันคือ VRMS ที่เป็น phasor คูณกับ I ที่เป็นลบตัวนี้ก็คือ I conjugate นั่นเอง เราก็จะได้เป็น power ใหม่ ก็จะเท่ากับ real part ของ VRMS IRMS ที่เป็น conjugate นะครับเขาเลยนิยามตัวนี้ออกมาใหม่เห็นไหมครับ มันมี V คูณกับ I เหมือนกันเลย แต่อย่าลืมว่าตัวนี้มันเป็น phasor เนาะ จริงๆก็คือมันเป็นตัว complex number เห็นไหมครับ เพราะมันมี real part และ imagine part ด้วย เขาเลยนิยามตัว power ตัวใหม่ตรงนี้ว่าให้อยู่รูปของ complex power S นั่นเองนะ อย่าสับสนนะครับ ระหว่าง S ที่เป็น vector S ที่เป็น ตัว complex ซึ่งผมจะใช้ตัวหนากับตัว S บางที่เป็น apparent power เนาะ จริงๆ 2 ตัวนี้มันมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วก็คือ ถ้าเราหาขนาดของ complex power มันก็จะได้เท่ากับ S พอดีนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าตัว complex power เนี่ยมันเป็น ตัวทั้ง real และ imagine ก็คืออาจจะมีทั้งขนาดแล้วก็มุมด้วยเนาะ ส่วน S เนี่ยเป็นแค่ real part เนาะก็คือเป็นแค่ขนาดเฉยๆนะครับ ซึ่งเราอาจจะเขียนก็คือในรูปของ VRMS IRMS แล้วก็ E ยกกำลังตัวนี้ได้ นะครับนะ โอเค นะครับ อันนี้เราก็ทำการ derive ออกมานะครับ จากตัวนี้นะครับก็คือ V นี้เราก็แทนค่าเข้าไปนะครับ ตัว e ยกกำลังตัวนี้ ก็แทนในรูปของเพราะว่าของ Euler นะครับ ตัวนี้ก็เราใส่ค่าเข้าไปนะ แทนค่าเข้าไปก็จะได้พจน์2พจน์นี้ออกมานะครับ ก็กระจายค่าเข้าไป ซึ่งพจน์นี้ก็จะถูกแทนด้วยอะไรครับ ก็คือ p นั่นเอง นะครับ ส่วนพจน์ j ตัวนี้เราก็จะนิยามตัวใหม่ขึ้นมาเห็นไหมครับ เป็นตัวที่เราเรียกว่า q ขึ้นมานะครับ q คืออะไรนะครับ Q ก็คือตัว reactive power ก็คือ power ที่มันอะไรครับ เกิดขึ้นระหว่างตัว reactive element ก็คือ L กับ C นั่นเอง กระทำกับอะไรครับ กระทำกับตัวแหล่งจ่ายนะครับ พูดง่ายๆคือตัว reactive power เนี่ย ความหมายทางด้านเขาเรียกอะไร mechanism อะกลไกของมันก็คือ มันจะเป็น power ที่มีการแลกเปลี่ยนระหว่างตัวแหล่งจ่ายกับตัว L กับ C พูดง่ายตัว L กับ C มันไม่ dissipate คือหมายถึงว่ามันไม่ได้สูญเสียอยู่แล้ว มันมีหน้าที่อะไรครับ สะสมพลังงาน พอถึงค่าเวลาหนึ่งมันก็จะจ่ายพลังงานกลับคืนที่อะไรครับ ที่แหล่งจ่าย พอจ่ายเสร็จในคาบถัดมาแหล่งจ่ายก็จะจ่ายพลังงานกลับไปชาร์จที่ L หรือว่า C เนาะก็ชาร์จ discharge ชาร์จ discharge นะในส่วนนี้เราจะเรียกว่า reactive power ซึ่งมันจะมีค่าเท่ากับ Q เท่ากับ VRMS sin มุมตัวนี้นะครับ real power cos imaginary power หรือว่า reactive power เป็น sin นะครับ อย่างที่บอกก็คือจริงๆ ตัวเนี้ยหน่วยมันก็ควรจะเป็นวัตต์เหมือนกันเนาะนะครับ แต่ว่าเพื่อทำให้อะไรครับ เพื่อทำให้มันแตกต่างกันนะครับ ระหว่างวัตต์ VA ก็คือโวลต์แอมของ S ก็เขาคือหน่วยก็จะเป็น VA เหมือนกันแหละโวลต์แอมนะแต่ให้แยกกันระหว่าง S เนาะที่เป็น apparent power ให้ใส่เข้าไปว่า อ๋อ ตัวนี้มันเป็นของ reactive นะ ก็ใส่ reactive เข้าไป เพราะนั้นก็จะเป็น VAR หรือว่าเป็น VAR นั่นเองนะครับนะ เพราะนั้นเราอาจจะสรุปอย่างนี้ได้นะครับ เราจากที่เราหาจาก instantaneous power มาหาเป็น average power เนาะแล้วเรานิยาม average power เนี่ยอยู่ในรูปของ apparent power คูณกับ power factor คูณเข้าไปนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็พยายามฟอร์มให้มันอยู่ในรูปของสมการเดียวที่สามารถอธิบายได้ทุก power ก็คืออยู่ในรูปของ complex power ก็คือตัว s ที่เป็น vector นั่นเอง หรือว่า s ที่เป็น complex number นั่นเอง ซึ่งจะเท่ากับ VRMS คูณกับ I conjugate นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะแตกออกมาอยู่ในรูปของอะไรครับ คือ P บวกกับ J ของ Q นั่นเองนะครับ Q คืออะไร Q คือ reactive power คือ power ที่มีการแลกเปลี่ยนนะครับ มันไม่สูญเสียเนาะ มีการแลกเปลี่ยนนะตาม ideal คือแลกเปลี่ยนไปจน infinity นะครับ ก็จะเท่ากับ VM VRMS IMS sin ขณะที่ real power คือ VRMS IMS cos นั่นเองนะครับ ส่วนของ apparent power ก็คือเป็นค่า VRMS IMS หรือจะมีค่าเท่ากับขนาดของตัว S นั่นเอง หรือว่า complex power นั่นเองนะครับ สังเกตหน่วยนะครับ ตรง complex power จะมีหน่วยเป็นโวลต์แอมเหมือนกันโวลต์แอมเหมือนกันนะครับ หน่วยเดียวกับ apparent power เลย แต่ส่วนของ Q จะมีหน่วยเป็น VAR คือ volt amp reactive power เนาะ reactive นั่นเอง ส่วนตัว dissipate หรือว่า power ที่สูญเสียไปความต้านทานเนี่ย หน่วยมันจะเป็นวัตต์อยู่แล้วนะครับ จากตรงนี้เขาก็พยายามคิดให้มันดูเข้าใจง่ายขึ้นก็ทำเป็นสามเหลี่ยมเนาะเราเรียกว่า complex power triangular ขึ้นมานะครับ ก็คืออยู่ในรูปเขียนให้อยู่ในรูปอย่างนี้ก็คือ Q มันเป็นก็จะกลายเป็นอะไรครับ เป็นในแกน imagine ก็คือเป็น Q อยู่นี้ อย่าลืมเพราะว่า S เนี่ยมันเท่ากับ P บวก JQ เพราะนั้น Q มันจะอยู่ในแกนอะไรครับ แกน imagine เนาะนะครับ เพราะนั้นอยู่แกน y นะครับ อยู่แกน real ก็คือเป็น P นะครับ แกนตรงนี้ก็คือ S นั่นเองนะครับ ทีนี้ S ตรงเนี้ยนะครับ จริงๆ S ตรงเนี้ยมันเป็นการบวกทางเวกเตอร์เนาะหรือว่าบวก complex number นะครับ แต่ขนาดของมันนะครับ ถ้าขนาดของมันเนี่ยนะครับ ขนาดของมันก็จะเป็นอะไรครับ ก็จะเป็น S ขึ้นมาทันทีเนาะ จากความสัมพันธ์ตัวนี้เราก็อาจจะแตกแรงได้ก็คือ S อะไรครับ Q ก็อาจจะเท่ากับอะไรครับ Q ก็เท่ากับขนาดของมันก็คือ S อะไรครับ แตกออกไปก็กลายเป็น S sin เนาะ theta V ลบ theta I นะครับ อันนี้ก็คือ S นั่นแหละนะ S ตัวเล็กนะ หรือเท่ากับขนาดของ S นี่ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออะไรครับ แตกแรงลงมาก็เป็นอะไรครับ S cos นั่นเองเนาะนะครับ โดยมุมตรงนี้เราสามารถหาอะไรได้ครับ หา power factor มันได้นั่นเอง หรือเราจะหาความสัมพันธ์อื่นๆตรงนี้ได้นะครับ พยายามวาดตรงนี้ให้ได้นะครับมุมเซตาจริงๆตัวนี้คือเซตา v ลบเซตา i นะครับเนาะเซตา v ลบเซตา i นะครับ Q P S นะครับ ง่ายๆนะทีนี้จากตรงนี้นะครับ จริงๆตัว Q อ่ะมันเป็นอะไรครับ เป็น reactive power เพราะนั้นมันจะมีได้ทั้งเป็นบวกและเป็นลบนะครับ ก็คือขึ้นอยู่เพราะอะไรครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับว่า V อ่ะมันนำหน้า I หรือว่า I นำหน้า V นั่นหมายความว่า Q เนี่ยมันก็เป็นได้2อย่างเนาะเป็นบวกกับเป็นลบ เป็นบวกก็แน่นอนก็เป็น lagging หรือว่าเป็นในรูปของตัวโหลดที่เป็นอะไรครับ inductive หรือว่าเป็นใช้ตัว inductor นั่นเองก็คือตัวความเหนี่ยวนำนั่นเอง ส่วน leading ก็คือ Q อยู่ด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ capacitive นั่นเองนะก็คือขึ้นอยู่กับว่าค่าตัวมุมตัวนี้มันเป็นบวกหรือเป็นลบ หรือถ้าเรามองกลับกันก็คือ Q มันเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้า Q เป็นบวกก็อะไรครับ Q มากกว่า0ก็คือ Q เป็นบวกคือเป็น inductive load ถ้า Q เป็นลบก็คือ capacitive load นั่นเอง หรือว่าเป็น leading นั่นเอง ถ้า Q เป็น0แน่นอนก็อยู่ตรงนี้ ก็คือเป็น R อย่างเดียวนะครับนะ power factor ก็จะเป็น1นั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกันนะตัวอย่างเขาบอกว่ากรณีที่โหลดนะครับ เกิดมีค่า VRMS เท่ากับ 110 มุม 85 นะครับ แล้วก็ IRMS เท่ากับ 0.4 มุม 15 องศา นะครับ เขาบอกว่าจงคำนวณหา Complex และ Apparent Power เนาะ Complex Power คืออะไรนะเราก็ดูนะครับ ก็คือข้อ A Complex Power ก็คือตัว S เนาะ S นะ ผมเขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้ S เท่ากับอะไรครับ P บวก JQ อย่างนี้ก็ได้ หรือเราอาจจะเขียนว่าเป็นอะไรครับ VRMS I conjugate อย่างนี้ก็ได้ RMS ใช่ไหมครับ เนาะเพราะฉะนั้นเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือ VRMS ก็เท่ากับ ตัวนี้นะ จริงๆ ตัวนี้ถ้าจะเขียนให้มันถูกคือมันผมต้องเขียนให้เป็น อันนี้นะครับก็คือมุม 110 มุม 85 คูณกับ 0.4 มันเป็น conjugate ใช่ไหมครับ มุมก็จะต้องเป็นอะไรครับ เป็นลบนั่นเอง ลบ 15ก็จะได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้เท่ากับ 40 110 เนาะก็เป็น 44 นะ เอา 85 ลบกับ นี้ก็จะได้มุม 70 องศาเนาะอันนี้ก็จะเป็นหน่วยก็จะเป็น VA นะครับ หน่วยก็จะเป็น VA ออกมานะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเราแปลงนะครับ เราก็แปลงเป็นโอเค เนื่องจากมันเป็นpolar form เนาะเราก็สามารถแปลงจาก polar form เนี่ยให้เป็น rectangular form ได้เดี๋ยวผมลองแปลงกลับคืนก่อนนะครับ ก็เป็น rectangular form ก็คือ 44 แล้วก็มุมเท่าไหร่ครับ มุม 70 มุม 70 นะครับ ก็จะได้ค่ามาเท่ากับ 15.049 บวก J อะไรครับ 41.346 เนาะ หน่วยเป็น VA ซึ่งตัวนี้เราจะพบว่าตัวนี้มันก็คืออะไรครับ มันก็คือ P นั่นเอง ตัวนี้ก็คืออะไรครับ ก็คือ Q นั่นเอง ได้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ P กับ Q ออกมาตัวนี้นะครับ เราสามารถหาอย่างนี้ก็ได้หรือส่วนอันที่สองคือเขาจะหา apparent power apparent power เราก็หาก็คือหาได้ง่ายๆคือขนาดของมันเนาะ หรือเท่ากับ VRMS คูณ IRMS ธรรมดาได้เลย ก็คือเอาแค่ขนาดมาคูณกัน อันนี้ไม่ได้เป็น complex เนาะก็คือเอา110 คูณกับ 0.4 เลยก็คือเท่าไหร่ครับ ขนาดของมันก็คือตัวนี้นั่นแหละก็คือ 44 VA เหมือนกันเนาะ หรือเราจะหาจากขนาดของมันก็ได้ก็คือเท่ากับ square root ของ P กำลังสองคูณกับ Q กำลังสองก็ได้นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 15.049 ยกกำลังสองบวกกับ 41.346 ยกกำลังสองถอด square root เนาะ มันก็น่าจะเข้าใกล้ 44 VA นะครับเนาะเข้าใกล้ตัวนี้นะครับ หรือถ้าเราเขียนเป็นสามเหลี่ยมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ Q ก็คือ 41.346 เนาะ ส่วนนี้ก็คือ 15.04 ตัวนี้ก็มุมเท่าไหร่ มุม 70 องศา นั่นเองนะครับ ก็ข้อ A เท่ากับตัวนี้ ข้อ B ก็ real reactive power ก็เหมือนกันก็คือข้อ B เมื่อกี้ผมหาไปแล้วเนาะ P ก็จะเท่ากับ 15.49 วัตต์นะครับ ส่วน reactive power ก็คือ 41.346 เนาะ VAR เนาะสุดท้ายเขาบอกว่า power factor แล้วก็ load impedance เท่ากับเท่าไหร่ power factor ก็มุมตัวนี้ก็คือ 70 เนาะข้อ C power factor เท่ากับเท่าไหร่ครับ power factor เท่ากับ cos ของมุมเนาะของมุมที่เราทำมาอยู่แล้วนั่นก็คือ 70 เพราะนั้นก็คือกด cos 70 ไปได้ 0.34 นะครับแล้วก็เขาบอกว่า impedance มีค่าเท่าไหร่เนาะ Z มีค่าเท่าไหร่ครับ Z จริงๆก็คือมีค่าเท่ากับ V ที่เป็น phasor หารด้วย I ที่เป็น phasor เนาะเท่ากับอะไรครับ VRMS มุม V แล้วก็ IRMS มุม V มุม I นะครับ จริงๆ มุมตัวนี้ต้องลบกันแล้วได้ 70 เหมือนเดิม เพราะอย่างที่เราบอกว่าตรงนี้มุมของตัว power factor เนี่ยนะครับ มันจะต้องมีค่าเท่ากับมุมของตัว Z นะครับ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันว่าได้ไหมก็คือ 110 หารด้วย 85 นะครับ ลบกับ 0.4 มุม 15 นะครับเอา110หาร 0.4 ได้เท่ากับ 275 นะครับ มุมตัวนี้มันหารกันก็มุมมาลบกันก็ได้ 70 นะครับ ได้ตัวนี้หรือเราจะทำเป็น rectangular form เนาะก็จะเท่ากับ 275 มุม 70 นะครับ ก็จะเท่ากับ 94.055 บวก J 256.418 โอห์มนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้มันก็คือเป็นอะไรครับ เป็น L นั่นเองเนาะ เพราะว่ามีค่าเป็นบวกตัวนี้ก็คือ R นั่นเองนะ R นั่นเอง เพราะฉะนั้นเป็น L เรารู้อยู่แล้ว หรือว่ามุมตัวนี้มันเป็นบวกเนาะ ก็รู้อยู่แล้วมันเป็นอะไรครับ leading นะ เพราะฉะนั้นก็เขียนให้ตัวนี้ให้ชัดเจนก็ต้องไม่ใช่เป็น leading เป็น lagging นะครับ เพราะว่ามันเป็น inductive load นะครับนะหรือว่าอะไรนี้ครับนี่เช็คคำตอบได้นะครับ เท่ากันนะครับ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าครับขอบคุณครับ